ไปดูการดูแลนะคะในส่วนของผู้พิการจากหน่วยทหารและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะซึ่งทางหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 20 ก็ได้ส่งต่อความช่วยเหลือจากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์สู่ผู้พิการในพื้นที่ค่ะสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์โดยศูนย์บริการคนพิการจังหวัดปัตตานีได้ร่วมกับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 20 นำชุดปฏิบัติการกิจการพิเศษพลเรือนหญิงนะคะผนึกกำลังร่วมกับผู้นำท้องที่ผู้นำชุมชนและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสนอลงพื้นที่พบปะให้กำลังใจผู้พิการในพื้นที่อำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีรับฟังปัญหาความเดือดร้อนและความต้องการเพื่อนำไปสู่การช่วยเหลือผู้พิการในพื้นที่ทั้งนี้ศูนย์บริการคนพิการจังหวัดปัตตานีได้รับการจัดหารถ3ล้อแบบโยกให้กับคนพิการตามที่ร้องขอจำนวน2รายคือนายดือเระมาแกอาศัยอยู่บ้านเลขที่ 112/1 หมู่ 4 และนางนิเมาะนิสนิ อยู่บ้านเลขที่ 39/2 หมู่ 3 ตำบลสนอ อำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานี ซึ่งมีความพิการทางการเคลื่อนไหว นอกจากนี้ยังได้มอบสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นในการดำรงชีวิตบรรเทาความเดือดร้อนให้กับครอบครัวคนพิการในเบื้องต้น ซึ่งการปฏิบัติดังกล่าวนะคะเป็นข้อตกลงร่วมกันกับส่วนราชการในพื้นที่เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนในทุกรูปแบบอย่างเต็มขีดความสามารถ
นอกจากนี้จ่าสิบโทสุทัศน์ริวงศ์หัวหน้าชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนกองร้อยทหารพรานที่ 2011 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 20 เข้าพบปะบุคลากรทางการศึกษาและนักเรียนโรงเรียนบ้านละหารยามูพร้อมร่วมกิจกรรมหน้าเสาธงจัดกิจกรรมระบายสีปลูกฝังอุดมการณ์รักสถาบันหลักของชาติอีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมจินตนาการและแสดงออกอย่างสร้างสรรค์โดยทางหน่วยได้สนับสนุนอุปกรณ์เครื่องเขียนสีเทียนและของรางวัลมอบให้กับเยาวชนสร้างความใกล้ชิดระหว่างเจ้าหน้าที่กับประชาชนในพื้นที่ค่ะ